ภิกขุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบนั่งคูขาเข้ามา บอกคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรง ดำรงสติมั่น มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อเธอหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้า ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจเข้า ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจออก ถ้านั่งสมาธิทำอย่างนี้ เราก็ฟังอย่างเนี้ย แล้วเราก็นำไปทำ ภิกขุในครั้งพุทธกาลก็ฟังแค่นี้แล้วก็ทำจนสำเร็จมรรคผลพระองค์ก็บอกภิกขุทั้งหลายลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้ เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ท่านก็บอกตรงๆเนี่ยลมหายใจเข้ากับลมหายใจออกเนี่ยเป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลายนะ เพราะเหตุนั้นขณะที่เธอมาทำอย่างเนี้ยจิตรู้ลมที่ไหลเข้าไหลออกเนี่ย เธอเป็นผู้มีสัมปชัญญะแล้วมีสติแล้ว นะกำลังเป็นผู้ทำความเพียรเผากิเลสแล้ว เราจะทำอะไรไปมากกว่านี้ล่ะก็ไม่ต้องทำมากกว่านี้ ท่านบอกแค่นี้เราก็ทำแค่นี้ ทำตรงๆอืม นะ เราก็ฝึกตรงๆเลยนั่งคูขาเข้ามาในรอบตั้งกายตรง รู้ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกนะ ทีนี้เวลาจิตมันรู้ลมแล้วเนี่ย จิตเกิดแล้วที่สุดก็ดับ ธรรมชาติของจิตเป็นอย่างนั้น พระศาสดาเป็นผู้รู้ผู้เห็นจิตว่าจิตมีอาการยังไง มีใครนั่งรู้ลมแล้วจิตไม่เปลี่ยนบ้าง มีไหม ไม่ขยับเลยนิ่งอยู่กับลมตลอดเลยไม่ขยับไปไหนไม่มีเห็นไหม พระพุทธเจ้าก็เหมือนกัน พระพุทธเจ้าก็ทรงบัญญัติความจริงของจิตออกมา บอกภิกขุทั้งหลายจิตเป็นของเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็ว นะ แม้จะอุปมาก็กระทำได้ไม่ใช่ง่าย พระองค์พูดอย่างนี้ก็แสดงจิตพระองค์ก็เป็นเหมือนเรา นะ พระองค์เป็น สัตตานังเหมือนกันเป็นโพธิสัตว์ สัตว์ผู้มีความไม่หลงเป็นธรรมดาบังเกิดขึ้นแล้วในโลก สัตว์แปลว่าผู้ยึดติดแต่เป็นผู้ยึดติดที่พร้อมกำลังจะมาตรัสรู้ มีความไม่หลงเป็นธรรมดา ยึดติดวิญญาณเหมือนกันเราทั้งหลายก็เป็นสัตตานัง ยึดติดวิญญาณเหมือนกัน วิญญาณดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนพระองค์ตรัสไว้ อุปมาเหมือนลิง กระโดดเกาะกิ่งไม้นั้นปล่อยกิ่งนี้จับกิ่งนั้นปล่อยกิ่งนี้ บอกภิกขุทั้งหลายสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน ทรงอธิบายความจริงของโลก ให้ฟังหมดเลย แล้วเราก็ตรวจด้วยตนเอง ก็เอาจิตมาอยู่กับลมหายใจเข้าออกสักพักเปลี่ยนแป๊บอีกละ เอากลับมารู้ลมสักพักเปลี่ยนปั๊บ ตอนเปลี่ยนนะทันมันไหม ไม่ทัน ก็แสดงมันเปลี่ยนเร็วไหมเร็ว พระพุทธเจ้าบอกเลยจิตเป็นของเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็ว เราลองจี้ให้ทันตอนเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนปั๊บเนี่ยฉันจะรู้นะไม่ทันมัน มันเปลี่ยนไปแล้วสักพักหนึ่งถึงรู้คิดไปยาวแล้ว นะนี่ เร็วจริง นะ ทีนี้ทำยังไงเมื่อไม่ทันก็ต้องค่อยๆสร้างกำลังขึ้น พอมันหลุดไปปุ๊บคิดไปสักพักรู้ตัว รีบละนันทิ ทิ้ง กลับมารู้ลมสังวรสำรวมอินทรีย์ไว้ อินทรีย์สังวร สังวรอยู่กับอะไร อานาปานสติ ลมหายใจ หรือก็เรียกว่าเป็นกายคตาสติก็ได้เพราะลมเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลาย พระองค์จึงตรัสว่าอานาปานสติก็คือกายคตาสติ เราก็นั่งรู้ลมเข้าลมออกต่อไป พอจิตหลุดไปปุ๊บรู้ตัวเมื่อไหร่ก็รีบละ ความก้าวหน้าของเราก็คือ จิต ที่หลุดไปรู้อารมณ์ไปนึกไปคิดเนี่ย แล้วเพลินไปเนี่ย อาการที่เพลินไปจะสั้นลงสั้นลงสั้นลงเรื่อยๆกว่าที่ความเพลิน จะสั้นลงสั้นลงเนี่ย <coughs> เราก็ภาวนากันเป็นหลายๆปีนะ แค่เนี้ยแต่แค่นี้แหละคือความก้าวหน้าที่พระพุทธเจ้า ใช้เป็นเกณฑ์ในการวัดสอบเพื่อให้ตัวเราเนี่ย วัดสอบตัวเอง ว่าเราก้าวหน้าหรือยัง ดังนั้นเวลาภาวนาไปแล้วเนี่ยก้าวหน้าหรือไม่ก้าวหน้าชัดๆเลยพระพุทธเจ้าวางไว้ เรื่องหนึ่งก็คือ ละความเพลินได้เร็วไหม และเร็วขนาดไหนพระศาสดาชม ดุจกระพริบตา หรือเปรียบเหมือนบุรุษดีดนิ้วปุ๊บต้องหาย หรือเหมือนหยดน้ำเนี่ยหยดลงไปในกระทะร้อนๆฟ้าบ หายหมด